พรรคประชาชน มีแต่ประชาชน ผมถึงต้องสื่อสารกับประชาชนกลุ่มที่สาม นั่นก็คือเพื่อนพี่น้องเสื้อแดง ที่เลือกมาเป็นอันดับสามกว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน คะแนน ผมฟังพวกท่านมาตลอดว่าท่านไม่เอาแล้วสองมาตรฐานท่านไม่เอาแล้วการปฏิวัติท่านไม่เอาแล้วอำนาจที่มันมาจากอำนาจนิยมที่มันมาจากกองทัพอื่นๆอยากจะให้มาจากการเลือกตั้ง ก็ขอให้พรรคประชาชน ได้มีโอกาสได้รับใช้ท่าน ทำให้ประชาธิปไตยเต็มใบในพิษณุโลกได้เช่นกัน ถ้าจาก หนึ่งหมื่นแปดพัน คะแนนท่านรู้สึกอกหักท่านรู้สึกมึนท่านรู้สึกผิดหวังผมขอมาสัก แปดพัน คะแนนถ้าท่านยังรักพรรคท่านอยู่ผมไม่ว่านี่คือความสวยงามของประชาธิปไตยขอให้ท่านออกไปใช้สิทธิ์ก็แล้วกัน แต่ถ้าท่านอยากได้พรรคการเมืองที่ตรงไปตรงมาไม่ตระบัดสัตย์ อยากจะให้ประชาธิปไตยเต็มใบ เห็นการเมืองที่เป็นสถาบันการเมืองการเมืองที่ไม่ทุจริตคอร์รัปชันการเมืองที่ไม่มีสองมาตรฐานทุกคนเสมอภาคต่อหน้ากฎหมายสู้กับกองทัพป้องกันไม่ให้มีการรัฐประหารในประเทศไทยอีก ก็ขอให้ท่านเข้าคูหากาเบอร์หนึ่งให้กับคุณโฟก ให้กำลังใจเขาต่อ และกลุ่มสุดท้ายเพราะพรรคประชาชนมีแต่ประชาชนผมถึงต้องสื่อสารกับประชาชนกลุ่มสุดท้าย นั่นก็คือ สี่หมื่น คะแนนที่พี่น้องประชาชนมอบให้กับหมออ๋องในการเลือกตั้งครั้งที่แล้ว เรามองตากัน ก็รู้ใจ ประโยคสั้นๆนิดเดียวที่ผมอาจจะพูดน้อยกับกลุ่มนี้มากหน่อยเพราะพี่น้องเพื่อนๆของผมได้พูดไปแล้ว เรามาไกลเกินกว่าจะแพ้แล้วครับพี่น้องครับ และในนาทีนี้ไม่มีใครที่เหมาะสมที่จะสืบทอดต่อจากหมออ๋องเท่ากับคุณโฟกหมายเลขหนึ่งครับพี่น้องครับ ขอบคุณมากครับ ผู้ช่วยหาเสียงครับผู้ช่วยหาเสียง เพราะฉะนั้นถ้าพี่น้องเห็นด้วยกับวิธีคิดแบบนี้ พร้อมที่จะยอมรับในสิ่งที่ผมขอร้องด้วยความถ่อมตัวว่าขอความมั่นใจขอความไว้วางใจขอความเชื่อใจให้กับพี่น้องให้กับคุณโฟก ไม่ว่าคราวที่แล้วท่านจะเลือกพรรคก้าวไกล ไม่ว่าคราวที่แล้วท่านจะเลือกพรรคอันดับที่สองไม่ว่าคราวที่แล้วท่านจะเลือกพรรคอันดับที่สามไม่ว่าคราวที่แล้วท่านอาจจะไม่ได้มาใช้สิทธิ์ใช้เสียงนี่คือโอกาสของท่านแล้วครับขอให้วันที่สิบห้ากันยาทุกคนร่วมใจกันเข้าคูหากาเบอร์ กาเบอร์ กาเบอร์ พร้อมๆกันนะกาเบอร์ ขอบคุณมากครับ
รักอายพิธา